การเปิดตัวเกม Yakuza Ishin เวอร์ชันรีเมค หรือ
不思議な 話もあったもんやな。
Like a Dragon Ishin ที่เป็นเกมรีเมคเดียวกับฉบับ
時代を動かすはずの男が
สองพันสิบสี่ ไม่เพียงแค่
時代遅れの男に切られ死ぬ。
นำเกมที่ยอดเยี่ยม กลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง
しかもこの世に存在しないはずの
บนเครื่องเล่น รุ่นใหม่ แต่เป็นครั้งแรก
もう一人の自分に切られることになるんやからな。
ที่ทางผู้พัฒนา ตัดสินใจแปลเกมเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วย ซึ่งปกติเกมซีรีส์นี้ก็แทบจะไม่มีการแปลภาษาหรือพัฒนาให้แพลตฟอร์มอื่นเลย
なあ、坂本龍馬さんよ。
นอกจาก PlayStation ที่มีต้นกำเนิดจากญี่ปุ่นเหมือนกัน รอบนี้ขนมารีเมคทั้ง Xbox และ พี ซี ซึ่งเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้มีอะไรนะ Channel จะเล่าให้ฟัง Yakuza Ishin หรือ Like a Dragon Ishin การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาเวอร์ชั่นรีเมคของค่าย Sega เป็นการรีเมคเดียวกับเกมฉบับปี สองพันสิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ลงใน เพลย์ สาม และ เพลย์ สี่ ซึ่งคุณมาซาโยชิ
時代遅れの男に切られ死ぬ。
โยโกยาม่า โปรดิวเซอร์ของค่ายเกม
しかもこの世に存在しないはずのもう一人の自分に切られることになるんやからな。
ได้เห็นเกมอย่าง Ghost of Tsushima ทำยอดขายได้ถล่มทลาย จึงได้เกิดไอเดีย
なあ、
จะรีเมคเกมนี้อีกครั้ง ซึ่งเกม
坂本
Like a Dragon Ishin
龍馬さんよ。
เป็นภาคย่อยของซีรีส์ Yakuza Like a Dragon แต่เปลี่ยนฉากเป็นซามูไรย้อนยุคแทน จับความญี่ปุ่นช่วงปลายโชกุน โตกุกาวะ เช่นเดียวกับเกม Rise of the Ronin ซึ่งเนื้อเรื่องย่อของเกมนี้ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวละครในประวัติศาสตร์จริง ซึ่งชื่อ ซากาโมโตะเรียวมะ ซามูไรที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเมจิ แต่เกิดเรื่องในจักรวาลคู่ขนาน คือเมืองเคียว ซึ่งเป็นเกียวโตเวอร์ชั่นที่แต่งขึ้นใหม่ ตัวละครในเกมจะใช้ระบบ casting คือนำตัวละครจากซีรีส์ยากุซ่าภาคหลักมาแสดงเป็นตัวละครหลักในประวัติศาสตร์จริง เช่น คาซุมะ คินริว พระเอกของซีรีส์ยากุซ่า กลายมาเป็นเรียวมะเป็นต้น เกม Like a Dragon Ishin มีกำหนดขายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ลงบน PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox Series เอ็กซ์ เอส Xbox One Windows Steam ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม หากคุณเป็นแฟนเกม Yakuza เกมนี้คุณไม่ควรพลาดเลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดของเกม
不思議な 話もあったもんやな。
Like a Dragon Ishin ที่มีอะไรนะ Channel
時代を動かすはずの男が
นำมาฝากกัน หากคุณชอบคลิปนี้
時代遅れの男に切られ死ぬ。
รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา
しかもこの世に存在しないはずの
ทำคลิปต่อๆไป หากมีข้อผิดพลาดแต่ประการใด ก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
坂本龍馬さんよ。